อร่อยไหมคะ อืม เคี้ยวดีๆ เคี้ยวช้าๆอืม นี่เอาลูกแดงๆลูกแดงๆนี่อร่อย
ฮะ
อืม เลิกดอกกิดละ กินผลไม้
อืม อร่อย
อ่าอร่อยดูดดูดกินเนื้อมันด้วยดูดกิน ดูดเดี๋ยวแล้วก็กัดเลยนี่ ใครกินไม่ได้นี่คาวใช่ไหมคะ พี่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 กินมะเขือเทศอ่ะ หัดลองกินดูนะคะมันไม่ใหม่ๆมันจะรสชาติคาวๆใช่ไหมคะ น้องหนูนามาใหม่น้องนาก็ไม่กิน มาม่าหัดให้น้องหนูนากินน้องหนูนาก็กิน
หนูไม่กินแอมหนูไม่กินทอมอเปรี้ยว
อืมหนูนาไม่กินต้มมอดเปรี้ยวอืมอันนี้มันเปรี้ยวหรือมันหวานล่ะคะ เปรี้ยวหรือหวานในเนี้ยหวานใช่ไหมอืมเคี้ยวก่อนค่อยพูด
เออคือ
เคี้ยวก่อนค่อยพูดค่ะอืม
No,
อืม
no.
แล้วที่เรากิดครูให้กินข้าวกับอะไรวันนี้ แล้วกัดได้อืมแล้วก็ดูด ใครไม่กินแล้วมันจะคาวใช่ไหมอืม แล้วสุดท้ายก็กินได้ใช่ไหมคะ โอเค
กระดูกกินได้
อืมอะโวคาโดกินได้อืม ให้บอกเพื่อนๆกินมะเขือเทศกับน้องหนูนาน้องนาพูดยังไงเชิญชวนเพื่อนปั๊บเชิญชวนเพื่อนๆกินมะเขือเทศพูดไงกินมะเขือเทศ พูดสิคะกินมะเขือเทศเดี๋ยว
มาม่า อันนี้อะไร
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไร
คะ
อันนี้อะไร
มันแตกค่ะลูก
มา
มันแตก มันแตก
มันมาม่า
จ๋า
อันนี้กินได้
กินได้ อืม ค่อยๆเคี้ยวนะคะหนูหนูอย่ากลืนลงคอนะเดี๋ยว เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อน อืมเคี้ยวดีๆระวังนะอย่าเพิ่งกลืนนะเดี๋ยวติดคอตายเลยอ่ะเคี้ยวดีๆอืม อืม
มาม่า
เหรอโอเค
มาม่า
เหรอ เก่งค่ะ
มาม่าทอมัสเอาทอมัส
อืม
อืม
อืมมันไม่ติดคอหนูหรอกหนูต้องเคี้ยว
อืม มาม่า
เหรอ
อันทอมัส
จ้ะถ้าถ้าหนูไม่เคี้ยวนะมันติดคอตายเลย รู้ไหม อืม มากิน อืม อืม มันมันรสชาติมันมีเปรี้ยวไหมน่ะ โอ้มันคาวใช่ไหมหมาม่าอ่ะกินเลยลูก หมาม่าก็กินได้ถ้าในในส้มตำหมาม่าไม่ไม่หมาม่าไม่กินน่ะหมาม่าก็ไม่เข้าใจตัวเองแต่กินแบบนี้หมาม่าก็กินได้ อืมเคี้ยว อืมเคี้ยวดีๆค่ะ ไม่อย่า เคี้ยวดีๆแล้วก็อย่ากลืนทั้งนี้ถ้าเป็นลูกกลืนไม่ได้มันติดคอตายต้องเคี้ยวก่อน
มาม่าติดคอกัน
เออติดคอตายถ้าเป็นลูกอะต้องเคี้ยวก่อน
มันติดคอค่ะ มันติด มันติดคอใจ
อย่าไม่ตายค่ะต้องเคี้ยวถ้าไม่เคี้ยวติดคอตายแน่นอน หนูต้องเคี้ยวเข้าใจไหม มะเขือเทศแดงๆน้องหนูนากินมะเขือเทศกับอะโวคาโด ใช่ไหมคะอืม กินกี่ลูกแล้วอะ อ่ะ อืม และกินได้ เดี๋ยว ก็หนู
มันนี้ นูนากัดอันว่าอันนี้
อ๋อกัดเลยค่ะ
นูนากัดอันนี้
อ๋อ
อันนี้
เดี๋ยวกัดเลย
มาม่า
เดี๋ยว
มาม่าเซเว่นกุ๊กแก
โอเคสกูกัน ก็จะไปเล่นสกูกัน เคี้ยวดีๆอย่าทำอย่างนั้นเคี้ยวดีๆ เอาออกจากปากเคี้ยวดีๆ เดี๋ยวมันเข้าเคี้ยวดีๆค่ะ เหงือเคี้ยวดีๆไม่เอาแบบนั้นเหมือนลิงเลย เคี้ยวดีๆ เอาออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยตายแล้วหน้าเหมือนเป็นอย่างนั้นเหรอ เอาออกมาดูหน้าน้องหนูนาเป็นอย่างนั้นดิ อุ้ยถ้าถ่ายรูปแบบนี้ไม่มีใครเนี่ยว่าเป็นหนูนา เอาออกมา เอาออกมาเดี๋ยวมันติดคออย่าทะลึ่ง เดี๋ยว อืมเอาเคี้ยวดีๆ เดี๋ยว เร็วเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวกิมมี่มาแล้ว ที่เรากิดครูให้กินข้าวกันอะไรวันนี้ วันนี้เสนอคำว่ากินมะเขือเทศ โตมอดกับอะโวคาโดค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อันอันไดค่ะบ๊ายบาย
กาบายจุ๊บจุ๊บ อืม